สวัสดีค่ะ ชื่อลูกปลานะคะ อายุ 28 ปี ตอนนี้ทำอาชีพเป็นAE ค่ะ ขายสื่อโฆษณาออนไลน์ คือด้วยความที่อาชีพอะค่ะเป็น AE ก็คือตั้งแต่เช้าเนี่ยตื่นมาก็ไปเข้าออฟฟิศเสร็จแล้วก็มาเจอลูกค้าเจอทั้งวัน มันก็เลยทำให้เราอะต้องแต่งหน้าทุกวัน เพราะฉะนั้นอะเรื่องอะไรอะความสะอาดเรื่องอะไรอย่างเงี้ยมันสำคัญมากๆ เพราะเราอะค่ะไม่มีทางรู้ได้เลยว่า แต่ละวันเราแต่งหน้าออกไปจากบ้านอะเราไปเจออะไรบ้าง ตอนแรกอะค่ะก็ลังเลเนอะแต่เห็นว่าเหมือนแบบเพื่อนนะคะ ลองใช้ในโซเชียลแล้วก็ลองเอามารีวิว ปรากฏว่าแบบเราพอลองเอามาใช้เองอะค่ะเฮ้ยมันดีอะคือเหมือนแบบมันประหยัดทั้งเวลาแล้วก็ประหยัดทั้งเงิน คือมัน จากที่ เช็ดหน้าประมาณแบบ สี่ห้าน้ำอะเอาจริงๆนะ สี่ห้าน้ำกว่าจะหมดอะคืออันเนี้ยประมาณแบบไม่เกิน3คือดีคือมันดีจริงๆสองข้างเห็นไหมคะ คือมันออกคืออยากฝากให้ทุกคนที่ยังไม่เคยลองอ่ะจะได้รู้เลยว่าคุ้มมันเป็นยังไง คือมันประหยัดทั้งเงินประหยัดทั้งเวลาแล้วผู้ชายก็ไม่ต้องรอนานด้วยนะ เวลาแบบเราลบเครื่องสำอางเราอะไรอย่างเงี้ยคือมันดี